หลากหลายมากนะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ได้ใช่ ถ่ายเฉยๆถ่ายเฉยๆเชิญเลยค่ะ
บุญบุญส่งโยคี
พี่เอ็มถ่ายรูปเฉยพี่กิ๊กเชิญค่ะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่ศิลพันธ์นะคะอันนี้เป็นหมูยอวัชริสาแต่ละร้านเป็นเป็นร้านอร่อยทั้งนั้นเลยแล้วเป็นร้านดังนะคะ
โอเคค่ะ มาค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทีรามิสุนี่เป็น
สวัสดีค่ะ
วัตถุดิบจากอิตาลีนะคะมีหลากหลายรสชาติเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเลยก็ได้ค่ะตรงนี้
ค่ะมิวมูส
นะคะ ค่ะ
ให้เพื่อนๆดู
มิวมูสทีรามิสุนะคะคุณพี่เชิญค่ะกล้องนู้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ถ่ายไหม
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไหม นะคะ แล้วก็มี
ทานค่ะ
เห็ดย่างไต้หวันอันนี้พี่กิ๊กก็น่าจะชอบนี่
พี่กิ๊กชอบชิรามิสุมากเลย ชอบมากชิรามิสุ ให้พี่กิ๊กชิมอันไหนไหมพี่กิ๊กชิมนิดนึง เป็นคนชอบกินชิรามิสุ
อ๋อ อ๋อชอบชอบกินทีรามิสุ
ใช
พี่กิ๊กบ่อกว่าชอบกินทีรามิสุ
พี่กิ๊กขอชิมนิดเดียว
นี่นะคะ พี่กิ๊กบอกว่าชอบกินทีรามิสุ
ชอบกินชิรามิสุ
อ๋อเป็นอันนั้นเป็น original ป่ะจ๊ะนี่ เป็น original เลยค่ะ
โหน่าทานมากค่ะ
น่าทานมากเขาเป็นวัตถุดิบจากอิตาลีเลยนะคะพี่กิ๊ก
โอ้
นี่อร่อยมากร้านนี้
เดี๋ยวต้องมาอุดหนุนส่วนตัวเอาไปถวายสยดอ
ค่ะ อ๋อพี่พี่จะมาอุดหนุนด้วย
อันนี้เก็บได้กี่วันคะ ต้องแช่ตู้เย็นไหม
ใช่ใช่ครับแช่ตู้เย็นแล้วเก็บได้เจ็ดวัน
โอเค
เชิญเลยค่ะ
ชิ้นละกี่บาท ชิ้นละร้อยยี่สิบบาท อ่ะเพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ
ถามว่านิ่มไหมครับ
หูหุยนิ่มมากอ่ะ นิ่มมากเพื่อนๆ
ตอนนี้พี่กิ๊กอยู่ที่ร้านมิวมูสทีรามิสุนะคะ
หุยนิ่มมากค่ะ นี่นะ
พี่พี่วางกันจ้ะ เชิญเลยค่ะ ทีรามิสุ อร่อยมากเป็นวัตถุดิบจากอิตาลีเลยนะคะ
อร่อยเลย
เนาะขอบคุณมาก มากเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่กิ๊กอุดหนุนชิรามิสุชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเอาไปถวายสยาดอค่ะอันนั้น
แม่ออกมาเลย ไม่ต้องหรอกแม่ออกมา แกเขาชิมนี้ก็ได้ อ๋อโอเคได้ได้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาสตังค์พี่กิ๊ก
เดี๋ยวเราถามเขาก่อนแป๊บนึง
ได้ค่ะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะหนึ่งสองสามสวยค่ะ สวยสู้พี่กิ๊กเลยนะคะเจ้าของร้านเนี่ย
อ่า เชิญค่ะขอบคุณค่ะ พี่กิ๊กค่ะต่อที่ร้านนี้เห็ดย่างไต้หวันค่ะ
มาเลยค่ะค่ะ
นี่มีเห็ดย่างไต้หวันที่มีซอสต่างๆมากมายพี่กิ๊กอยากได้เป็นซอสอะไรคะ
อยากให้ชิมอันไหนคะ
คุณแม่อยากให้ชิมอันไหนเป็นอันนี้
คุณแม่อยากให้
โอนะคะแล้วก็สาหร่ายนะคะ มิถุนายนนี้นะคะมาได้เลยนะคะทุกท่านขาที่ ไงคะคุณพี่กิ๊กขา
อืมน้ำจิ้มก็อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
เห็ดก็อร่อย
เดินมาหลายวันแล้วนี่ยังไม่ได้ทานของแม่เลย เดินไปเดินมา
อ่ะมา มาเลยค่ะขอกล้องนี้ค่ะ
ต้องต้องจัดละ
พี่ระวังข้างหลัง ชั้นทอดกรอบแล้วก็มีรสพริกรสดั้งเดิมแล้วก็เป็นแบบว่าเนื้อล้วน
โอ้โห
พี่กิ๊กอยากชิมเป็นเนื้อล้วนหรือว่าสามชั้นดีคะ อ่านี่เลย
ขอขอขอเนื้อล้วนแล้วกันค่ะแต่ให้เพื่อนๆดูค่ะ
รสพริกดูค่ะ
อันนี้จะเป็นเนื้อล้วนจะมีสองแบบค่ะ เป็นเนื้อล้วนรสเผ็ดแล้วก็เนื้อหมูล้วนรสดั้งเดิม
อ๋อมีสองรสนะคะรสเผ็ดกับรสดั้งเดิม
อ่า
ใช่ค่ะจะสองอย่างนี้จะเป็นเนื้อหมูล้วนเลยค่ะ
โอ้ชิมได้ไหมคะตัดให้พี่ชิมนิดนึง
ชิมได้ค่ะ
ได้ไหม
เอาเป็นไม้เลยดีกว่า
ให้กินทั้งไม้ ว่าอร่อยจริงไหมนะคะอ่ะมาเลยขออนุญาตค่ะ ถ่ายรูปก่อนไหมก่อนถ่าย
โอเคเจ๊จุกหมูทอดสามรสนะคะ
อันนี้คือดั้งเดิมไม่มี
ดั้งเดิมรส original
มีมันไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะไม่มีมันค่ะเป็นรสหมูล้วน ยิ่งทานคู่กับข้าวเหนียวนะคุณ
อืม
รสมากใช่ไหมคะ
นุ่มนิ่มทานกับข้าวเหนียวรส
นี่ บอกเลยว่านุ่ม อร่อยแล้วทอดใหม่ๆเลยมาได้เจ๊จุกหมูทอดสามรสนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะหนูขออะไรเอ่มถุงพลาสติกจากใบได้ไหมคะหนูใส่เอาไปกินต่อ
ได้ได้ สตินนท์เอาถุงให้หน่อย
ชนชน ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก
โอ้
โอ้โห
ขอแยก อันนี้ ทุกอย่างเดี๋ยวโลกร้อนเราต้องไปกินให้หมด
นี่เลยพี่กิ๊กค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
คุณบอมสวัสดีค่ะ
พี่บอกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปนี่อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบเห็ดในเกาะชิมชา นะคะหอยทอดลุงยาวเยอะๆนี่
นี่วันนั้นเราก็วันนั้นเราก็เจอเขา
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะชิมชาเป็นสเลอร์ปี้
ชาชีสนะชาชีสนะคะ
ชาไทยอร่อยๆ เข้มข้นนะคะแล้วก็มีเป็นโกโก้นะคะครีมชีสขูดนะคะ
นี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ตูน
เชิญเลยค่ะ
ให้น้องตูนเข้าไหม
ค่ะตัวน้องตูนมาด้วยค่ะ
น้องตูนใช้ยังได้ใช้ยัง
จ๋า
น้องตูนได้ใช้ยังได้ลองใช้นะ
ยังเลยจ้ะพี่ผมผมพยายามที่จะแยกมันออกจากกันเพราะว่าที่บ้านกลัวแม่บ้านเขาจะเอาไปรวมกัน
อ๋อไอซีเข้าใจ
น่าจะประมาณนะครับผมใช่ครับผม
เดี๋ยวเอาเอาของ businessman ให้หนูลองก่อน
โอ้ได้ครับผมได้ครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้านนี้นะคะ พี่อ่ากล้องขอกล้องกล้องใหญ่นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอร้านนี้เขาจะมอบของนิดนึงนะคะพี่
ได้ได้ค่ะ
โอเค ได้ค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้บอกว่าอยาก มอบของให้นี่ข้าวเกรียบเห็ดในเกาะนี่เลย ขอบคุณค่ะนี่นะคะ
โอ
พี่เอ็มค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
้ ได้เลยค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายรูป พี่คนเดียว ไม่ของเราอะมอบให้พี่จะถ่ายรูปให้เราไม่ใช่ให้พี่ เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาไปทำบุญให้นะ
นี่เดี๋ยวพี่กิ๊กจะเอาไปที่แบบอ่าถือว่าแบบว่าเป็นการร่วมทำบุญด้วยนะคะ เอาไปที่
บังเอิญ
อะไรอ่าสำนักสำนักวิปัส
สำนักวิปัสสนาสอนทวีบังเอิญพี่มีคอร์สวิปัสสนากรรมฐานอยู่ค่ะโยคีประมาณยี่สิบกว่าท่าน
อ๋อ ค่ะ โอ้
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่จะได้ไปถวายสยาดอถวายโยคีด้วย
ดีเลยอืม สุดยอดเลยขอบคุณนะคะไปกันต่อค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ด้านนู้นนะคะ หอยทอดลุงยาวเตรียมไว้ให้แล้วนี่เลยสวัสดีครับ
ขายดีขายดีนะคะ
นี่ค่ะพี่กิ๊กขาหอยทอดลุงยาวนี่อันนี้เตรียมไว้ให้แล้วหอยทอดนะคะกรอบๆน้ำจิ้มเด็ดๆร้อนๆฉ่ำๆเลยนะคะ
ค่ะเฮ้ย ว้าวขอบคุณค่ะ หอยทอดนะว้าวร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมาก มาค่ะ ถ่ายรูป เอาตรงไหนดี
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปด้านนี้ค่ะ ขอหน้าร้านนะคะ
ได้ค่ะพี่ถือก่อนนะค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ดูหอยในกระทะด้วยนะหนุ่มไม่นะ
<laughs> น่าทานมากนะเพื่อนๆเนาะน่าทานมาก
โอเคขอถ่ายรูปก่อนนะคะกล้องนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะหอยทอดลุงยาวนะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้พี่กิ๊กนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแม่ทองปอนหล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปูนะคะแล้วก็มีปารณีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
โอ้โหอันนี้เลือกอันนี้เลือกเองได้เลย
นี่ สิบบาทค่ะสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะอันนี้สามารถเลือกใส่เลือกเองได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก็ได้ค่ะพี่
นี่นะ
จะได้ ถ่ายรูปไหม
ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊กขาเชิญชิมหล่นด้านนี้
โอ้โหหล่น
หล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปูใช้อันนี้ลอง
โอ้โห น้ำพริกไข่ปูเพื่อนๆค่ะคุณฟ้าโทรศัพท์ให้เพื่อนดูหูตกใจ
ใช่ค่ะ นี่นะคะหล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปูร้านแม่ทองปอน
โอ้โหครึ่งโลแล้ว
สุดยอดเนี่ยคุณป้าค่ะอันนี้ก็สุดยอดน้ำพริกไข่ปูดูสิ
บอกเลยว่าอร่อยมากร้านนี้
เพื่อนๆน้ำลายไหลได้เลยค่ะกิ๊กยังแบบแย่นะ
ยิ่งทานกับผักสดนะคะพี่กิ๊กขาเลิศมากอ่ะเดี๋ยวถ่าย้
ใช่ โอ
เราถ่ายรูปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยชิมกันเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ที่ทานของที่เขาให้มาแล้วน้องกอพี่เสียดายเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ พี่จะชิมก่อน
ชิมอันนี้ได้ไหมหรือว่ายังไง
นั่นแหละค่ะตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
เอาอันนี้ เอาอันนี้เหรอ มีช้อนไหมคะพี่ขอ
อยู่กับร้านแม่ทองปอนนะคะอันนี้มีหล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปูข้าวหน้าปูแกะข้าวหน้ากั้งแกะนะคะพร้อมน้ำจิ้มเลยอร่อยมากๆนะคะ
เอาไปให้พี่ตองชิม ให้พี่ตองชิม
เนื้อให้เนื้อปูกันแบบเน้นๆเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะพี่เอาปูเข้าไปด้วยนะคะ
ทางบ้านนะคะไลฟ์สดตอนนี้คนดูเป็นพันเลยคุณนะคะกำลังดูอยู่ตอนนี้ ประมาณหนึ่งพัน กี่ร้อยคนนะคะนั่นห้าร้อยคน นะคะอืมเป็นไงคะ หิวตามเลยค่ะพี่กิ๊กค่ะตากล้องบอกว่าหิวตามเลยค่ะเมื่อกี้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาต นะคะ
ไหนแล้วก่อนได้ครับ
ฝากด้วยค่ะลูกหนูฝากช้อนด้วยลูก
เลยพี่ฝาก
อยู่ในร้านนะครับขอถ่ายรูป
อยู่ในร้านแหละค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ขอทิชชู่อีกสักอันได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
มา
มาขอถ่ายรูปหน่อย
ขอกล้องนี้นะคะ
หนึ่งสองสามรูปหนึ่งหนึ่งสองสามเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปกันต่อเลยค่ะมีเอกอร่อยนะคะแกงใต้สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะ มาค่ะ
บายพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะคะนี่ร้านเอกอร่อยนะคะ
แกงไตปลาแกง่ส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแกงคั่วกระดูกหมูส่วัสดีค่ะมีหลายอย่างเลยค่ะ
เขา ใช สวัสดีค่ะ นี
มี
ให้คุณกิ๊กชิม
โอ้ขอบคุณค่ะน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่แล้วมีพริกแกงเอากลับไปทำเองที่บ้านได้ด้วยมีซอสแกงนะคะ
หนู สวัสดีค่ะถ่ายถ่ายถ่ายรูป
สายกับข้าวแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะมีเครื่องแกงผสมกะปิซอสแกงไตปลาแห้งพร้อมทานนะคะกะปิกุ้งเคยด้วย
เขาวันนั้นเขาชิมไปแล้วด้วยเหรอวะ ใช่ปะ เออถ่ายรูปก็ได้ เออ
ใช่ค่ะ
อืม
ดังถ้างั้น
นี่
ถ้างั้นเออพี่ว่าอันนี้ก็ได้มั้งห่อแบบ
กระปุกใหญ่ๆกะปิกุ้งเคยเอากันไปเลยรับกันไปเต็มๆเลย
แยกน้ำไปดีกว่า เพราะเขาจะเอาไป สำนักปฏิบัติธรรมด้วยจะได้เหมือนทำบุญด้วย
ค่ะว้าวได้ค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
เออ จะบอกว่านครสวรรค์อะได้บูธเดียวนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นครสวรรค์อะ ได้บูธเดียว บูธมันอืมรอบนี้มันบูธมัน
ขอบคุณนะคะขายดิบขายดีขอบคุณค่ะขายดิบขายดีนะคะ
ค่อนข้างมีเวทีด้วยอะไรด้วยไง พี่เขาก็เลยออกบูธเดียว นี่ถ่ายถ่ายรูปยังคะพี่เอ็มถ่ายแล้วเนาะ นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นหมี่คลุกไก่ฉีก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เพราะวันนั้นเอาไปทานแล้ว
ทานแล้วใช่ไหมอืมนะคะ
สวัสดีค่ะ
หมี่คลุกไก่ฉีกมีทั้งแบบหม่าล่าและ original นะคะแล้วเขา packaging น่ารักมากเห็นไหมคะนี่นะคะ
ใช่แบบนี้เลยนะคะ
พี่เอ็มถ่ายรูปเฉยๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ
ร้านนี้พี่ทานแล้ว
ทานแล้วยังยังค่ะ
หนึ่งสองสามรูปหนึ่ง
บางบางบางร้านถ้าเจ้าของร้านไม่อยู่อะ
สองสามไว้ที่นะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะมุทิตาปลาสลิดสวัสดีค่ะปลาสลิดจากบางบ่อตัวใหญ่ๆนะคะ
ครับผมครับนี่เป็นไข่ปลาสลิดและปลาสลิดแดดเดียวครับผมครับ
ไข่ปลาสลิดค่ะคุณฟาง แล้วแล้วอันนี้จากบางจากที่ไหนนะคะ
ครับ จากบางบ่อครับ
บางบ่อนะคะโอ้โห
เราอยู่เราอยู่กันกับพี่กิ๊กมยุริญนะคะตอน
ตัวหนึ่งนี่กี่ขีด
อันนี้โลสี่ร้อยบาทตัว
นี้กำลังเดิน ชมสินค้าในงานของเราอยู่นะคะ
อ่าประมาณขีดกว่าๆเกือบสองขีด
โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะ
แล้วก็มีการไลฟ์สดนะคะทาง TikTok ของพี่กิ๊กนะคะ
ว้าว น่าเอาไปทานไปทำบุญจังเลย
แล้วก็เป็นพวกปลากรอบและพริกปลาสลิดครับผมครับ
แล้วอันนี้เราทอดเหรอ
ใช่ครับทอดครับอันนี้ทอดครับ
โลเท่าไหร่นะ
ถ้าอ่าทอดทั่งแล้วก็ทอดเลยครับมาขายแบบสดในโลละสี่ร้อยบาทครับ
อ๋อโลละสี่ร้อยโลหนึ่งได้กี่ตัวคะ
ครับ อ่าสี่ตัวบวกลบครับ
อ๋อสี่ตัวบวกลบ
น้ำหนักครับปกติมันจะสี่ตัวโลนิดๆนะ
สี่ตัวโล
ครับผมครับเดินมา
โอเคค่ะ ค่ะ ถ่ายรูปเนาะ
ได้ครับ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 ผมครับ
ว้าว
หนึ่งสองสามรูปหนึ่งหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่มาก
คุณ เชิญค่ะ เจ๊ใบยำแซบนี้เลยนี่น้องบอกว่าวันนั้นพี่กิ๊กชิมไปแล้วก็เลยจะฝากไปด้วยร่วมทำบุญด้วยอ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะอ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กล้อง มามาเจอเจ้าของร้านได้นะคะ
สามรูปหนึ่ง
ตอนนี้คนดูไลฟ์สดของพี่กิ๊กประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ตอนนี้คนดูเยอะมากนะคะนี่ขอบคุณมากเลยนะคะมีทั้ง ยำแบบว่ายำเลยก็ได้หรือว่าแยกน้ำแบบนี้ก็ได้ปลาร้าและไม่ปลาร้าเลือกได้นะคะกับเจ๊ใบยำแซ่บโอ้โหนี่
ยำยกร้านยำยกร้าน
ยำสี่ไข่ยำยกร้านก็คือยกนี่เลยค่ะคกยกกระมังยกอะไรไปด้วย
ถ้า
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ยกไปหนูจะขายอะไรล่ะ
เอ อขอบคุณค่ะเจ๊ใบยำแซ่บ
เจ้าของร้านน่ารักมากนะคะดูค่ะ
นะ เออถัดมานี่เลยค่ะกุ้ยช่ายมหานครเดี๋ยวไปด้านหน้าเดี๋ยวนู้นก็ได้ค่ะ
ดีค่ะมาเลยค่ะ
นี่นะคะนี่นี้เป็นร้านดังอีกหนึ่งร้านนะคะเป็นกุ้ยช่ายนึ่งกุ้ยช่ายทอดนะแล้วก็มีบะจ่างไส้เค็มสูตรโบราณซึ่งจะบอกว่าเขาเป็นร้านดังปกติแล้วเนี่ยน้องซันน้องซันจะมาจะเอวหวานมากใช่แต่วันนี้อาจจะติดภารกิจนิดนึงเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายภาพหน้าร้านก็ได้เนาะตรงนี้นะคะ
โอ้ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ออกมาเลยครับ เชิญค่ะคุณพี่ค่ะเชิญค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะกุ้ยช่ายมหานครนะคะ พี่พี่กิ๊กค่ะขอขอให้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้เข้าตู้เย็นได้ ได้สามวันในตู้เย็น
อ่า
แล้วอุ่นอุ่นยังไงต้องนึ่ง
นู้นก็ไปซ่องช่องนู้นไหมคะ ไป มาเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวกับปูนะคะจ้อปูไส้ทะลักอันนี้ก็อร่อย
โอ้ยเนี่ยเห็นเขาเห็นเขาอยู่ในโซเชียลอะว่าขายดีมาก
ใช่ไหมคะเขาดังมากกับข้าวกับปูนะอร่อยมากนะคะมาอุดหนุนได
สวัส้ดีค่ะเห็นเห็นเขาแบบว่าเนี่ยร้านเนี้ยเขาดังมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะเราอร่อยด้วยนะ ถ่ายถ่ายรูปไปนะ เดี๋ยว
ถ่ายกันหน้าร้านก็ได้ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเคโอเคไม่ไม่เป็นไร
นิดนึงก็ได้ค่ะน้ำเปล่า
อืม
ที่เขาให้ไปทำบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหามุมให้พี่กิ๊กถ่ายตรงกลางจะสวย
ตกใจ
มาลูกมา
เหมือนกับรถ เข็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่กี้ค่ะน้องถ่ายรูปด้วยค่ะ
อ่ะคุณสวยถ่ายรูปลูก
มาเอ๊ะเอ๊ะเถอะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
นะคะ เฮียออฟหมูย่างเมืองตรังนะคะหมูย่างจากจังหวัดตรังเลยตัวใหญ่ๆนะคะหนังกรอบนะคะนี่
ขอบคุณค่ะ ใช่ เราเจอเฮียเขาแล้วคราวที่แล้ว นี่ ร้านนี้ก็อร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะงานของเราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสามนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะถึงวันที่ยี่สิบสามนี้เลยนะคะ
ชิม ไม่กล้ากินเยอะหนูชิมชิ้นเดียว
รู้มาถึงหาพี่เอไม่เจอ
อยากให้พี่ตองมาชิมร้อนๆอ่ะ
นะคะกับงานผู้หญิงทำมาหากินนะคะ
โอ้โหพี่
ชิมเลยค่ะ
ถามถึงเฮียออฟตอนนี้ตอนนี้เมื่อยขอนั่ง
หนังกรอบนะคะหนังกรอบ
ไม่นุ่มนิดนึง จะออกแบบ ออกลั่นๆนิดนึงเพราะว่าเรารีดมันเต็มที่
อ่า
เรารีดมันเต็มที่นะคะเพื่อนๆดูนะ หนูขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมคะให้อุปถากหนูชิมหน่อยเพราะว่าหนูอ่ะไปโป
เฮียออฟหมูย่างเมือง
เขาจะให้
เฮียออฟ
ตรัง
ชิมหลายชิ้นค่ะ เพราะเขาจะแบบ
ให้ชิม
มีแบบเอ๊ะอันนี้ชิมตรงนี้ชิมตรงนี้
อ่ะ อ่ะให้คนยังไม่เคยชิมชิม
รีดมันออก
อร่อยวันนี้หนูได้กินแล้วแต่หนูกินได้ชิ้นเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะอ้วน หนังกรอบมาก
ไม่ต้องไม่ต้องจิ้มก็มีรสชาตินะ
เอฟ ซี บอกน่ากินทั้งนั้นเลย
หรือว่าจะลอง อันนี้แซมมันนิดนึงอันนี้แซมมันนิดนึงมันจะนุ่มครับ
อันนี้แซมมันนิดนึงนะ
อันแซมมันมันจะนุ่ม ฝากไว้ด้วยนะครับงานผู้หญิง อร่อยต้องแวะมารายการผู้หญิงทำมาหากิน ที่เซ็นทรัล พระรามสามฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องไปถึงตรังนะมาเซ็นทรัลพระรามสามก็ได้ทานนะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แซ่บไหมครับ
รสค่ะอร่อยค่ะ
แซ่บมาก พี่กิ๊กชอบมากนะคะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะกลับพี่เดี๋ยวผมฝากไปทานด้วยนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำบุญให้ได้ไหมพรุ่งนี้จะเข้าสำนัก
ได้ครับเดี๋ยวผมฝาก
ขอบคุณอนุโมทนาค่ะ
ฝากไว้ให้พี่แล้วฝากไปทำบุญด้วย
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ได้
นะคะขอบคุณมากนะคะเฮียออฟหมูย่างเมืองตรังนะคะ
ถ่ายตอนไหนมานี่มายืนถ่ายนี่
มาอีกถ่ายหลายๆอัน ยังไม่เสร็จ ได้ค่ะพี่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
หอม นี่เลยมีหลากหลายรสชาติหลากหลายแบบให้เลือกแล้วชิ้นละห้าบาทเท่านั้น
นะนะคะ
นะคะอบใหม่ๆ
เค้กกล้วยหอม บ้านในพล พิทาชิโอ crumble บลูเบอรี่สตรอเบอรี่
ด้วยไหมครับ